ถึงบางอ้อกันเลยทีเดียวครับผมงบ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคนะฮะที่ อ่าเคยเป็นข่าวมาอยู่ช่วงหนึ่งนะที่ว่าเนี่ยมีโรงพยาบาลถอนตัวเยอะเลยนะเพราะว่าสปสชนะครับไม่มีเงินงบประมาณที่ลงไปจ่ายนะทีนี้ เราก็แบบเอ๊ะปกติถ้าเพื่อไทยทำอ่ะงบประมาณมันพอนะแต่งบประมาณมันไปไหนหมดวันนี้ถึงบางอ้อเลยครับผมมันไม่ใช่แค่เงินไอ้สปสชนะแต่มีเงินของกยศร่วมเข้าไปในนั้นด้วยครับคือโยกงบตรงนี้ไปทำอะไรไปทำคนละครึ่ง plus
ไอ้สัส
ไปแจก สองพัน นะฮะ สองพัน สองพันสี่ร้อย นะครับผม ซึ่งไอ้คนละครึ่ง plus เนี่ยตอนแรกอ่ะเขาเอางบของ Digital Wallet อ่ะประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านอ่ะที่เขาจะแจกเนี่ยเฟสของวัยรุ่นเนี่ยที่เขาจะแจกคนละหมื่นอ่ะนะมันโยกไปทำเป็นคนละครึ่งใช่ไหมทีเนี้ยไอ้คนละครึ่งอ่ะ ที่มันต้องใช้ทั้งหมดอ่ะงบประมาณมันอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่าล้านแล้วมันไม่พอ สองหมื่นห้าพัน มันไม่พอมันพอแค่ Digital Wallet แค่คนกลุ่มนึงแค่เฟสเดียวทีนี้พอมันจะแจกเป็นคนละครึ่งมันต้องแจกหลายคนไงถูกป่ะก็คือแบบแจกเป็นสิบ สิบล้านคนอ่ะ พองบไม่พอปุ๊บทำไงครับแม่งโยกงบของสามสิบบาทรักษาทุกโรคมาเลยโอ้โห ถึงบางอ้อเลยครับว่าโอ้โหถึงว่าล่ะงบมันไปไหน เอาจากสามสิบบาทมาไม่พอไปเอาจากกยศมาอีก ในส่วนของกยศนะรัฐบาลที่แล้วนะเขาก็กักไว้นะครับ แปดพัน กว่าล้านนะเพื่ออะไรครับเพื่อที่ว่าถ้าเกิดมันมีคนที่กู้กยศไปเคยกู้ไปก่อนหน้านั้นแล้วเรียนจบอะไรไปแล้วแล้วยังไม่ได้ชำระยังไม่ได้จ่ายนะฮะไอ้ แปดพัน กว่าล้านเนี่ยก็คือจะมาสแปร์ในส่วนของคนที่จะกู้ใหม่ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าคนที่กู้ใหม่ตกค้างอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าคนนะครับที่ยังไม่ได้งบประมาณตรงนี้ไปนะ นอกจากไอ้รัฐบาลนี้นะครับจ้องที่จะล้มสามสิบบาทแล้วมันยังทำให้เด็กๆที่กู้กยศนะครับเด็กที่เขาอยากจะเรียนนะฮะ ไม่ได้เรียนต่ออีกนะเพราะว่างบประมาณมันไปไม่ถึงประชาชนไง เนี่ยเห็นไหม แล้วไอ้งบประมาณเหล่านี้คือมันเป็นงบสอดไส้ด้านในซึ่งโดยปกติอะเวลาเกิดเรื่องพวกนี้ไอ้พวกนักข่าวทั้งหลายอะไอ้พวกนักข่าวที่แบบว่าเก่งๆอะที่แบบชอบแบบไปสอดเสือกในเรื่องงบอะรู้ดีอะ เงียบ พอมารัฐบาลทีไอ้นักข่าวพวกนี้เงียบนะฮะ แล้วที่เงียบอีกพรรคหนึ่งก็คือไอ้พรรคสีส้มอันนี้ก็เงียบกริบนะฮะโอ้โหตอนตรวจประกันสังคมตรวจนู่นตรวจนี่โอ้ยมึงขึงขังมากแต่พอไอ้งบที่สอดไส้อย่างเงี้ยแล้วแบบมึงดึงงบออกไปอย่างเงี้ยงบที่มันจะเป็นประโยชน์กับประชาชนในเรื่องสุขภาพสาธารณสุขในเรื่องการเรียนอนาคตของชาติ พวกมึงกลับเงียบกัน อันนี้หมายความว่ายังไงครับแล้วตอนเพื่อไทยบริหารทำไมเขาไม่มีปัญหาเกี่ยวกับงบประมาณพวกนี้ แล้วนี่ไอ้รัฐบาลหนูผีนี่จ่อจะกู้อีก หนึ่งจุดแปด หมื่นล้านนะอ่ะ ก็ดูกันดีๆแล้วกันนะฮะว่าไอ้พวกสลิ่มไอ้พวกข้างชาติทั้งหลายไอ้พวกที่ชอบบอกว่าเนี่ยต้องใช้หนี้ยันลูกยันหลานเออนั่นแหละ ก็ลองดูฮะว่า รัฐบาลอย่างเงี้ยสมควรอยู่ต่อไหมฮะ อันนี้เรียกว่าโยกงบหรือเปล่าอ่ะไปเช็คดีๆนะ